สวัสดีครับ กระผมนายวีกฤต ดรชาม่วงครับ รหัสนักศึกษา สองหนึ่งสาม สาขาวิชาภาษาอังกฤษครับ วันนี้จะมาประมวลผลความรู้ความเข้าใจในเรื่องของมาตรฐานการศึกษานั่นเอง ซึ่งเราอ้างอิงจากประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องให้ใช้มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษนั่นเองครับ สรุปได้ว่าวันนี้เราจะคุยกันอยู่ทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันนั่นเองอ่าในเรื่องของมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานศูนย์การศึกษาพิเศษนั่นเองครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยกฎการกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษาของพศสองห้าหกหนึ่งนะครับ ก็ได้มีกำหนดนะครับว่าให้ทำเป็นมาตรฐานการศึกษาขึ้นมา เราเริ่มดูอันแรกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมาตรฐานการศึกษาอันแรกที่เราควรรู้จักก็คือมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนั่นเองครับ โดยแต่ละมาตรฐานการศึกษานะครับจะมี สาม มาตรฐานหลักๆประกอบไปด้วย หนึ่ง มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน สอง มาตรฐานที่ สอง คือกระบวนการบริหารและการจัดการ และ สาม ครับมาตรฐานที่ สาม ครับกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนั่นเองครับ อันดับแรกเรามาดูมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานกันก่อนดีกว่า ในมาตรฐาน สาม ตัวนี้นะครับ เราอ้างอิงของมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็ต้องมี สาม มาตรฐานด้วยกัน อันมาตรฐานแรกนะครับ อันแรกเราจะพูดถึงเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนครับ โดยผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านเขียนการสื่อสารและการคิดคำนวณต่างๆนานาครับ จนถึงมีทั้งหมด หก ข้อครับ และข้อสุดท้ายก็คือมีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่องานอาชีพนั่นเองครับ สำหรับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนครับก็จะมีอยู่ สี่ ข้อด้วยกันนะครับ หนึ่ง ก็คือมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามสถานศึกษากำหนดครับ สอง มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทยด้วย สาม ก็คือการยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย และ สี่ ครับ สุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคมนั่นเอง ส่วนมาตรฐานที่สองครับ กระบวนการบริหารและการจัดการนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก ข้อด้วยกันนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดอย่างชัดเจนนั่นเองครับ มาตรฐานที่สามครับ กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า ข้อครับ ข้อแรกที่เราควรรู้จักเนี่ยก็คือจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ อ่า และข้อสุดท้ายที่สำคัญนะครับ ก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการการเรียนรู้นั่นเองครับ อ่า อันนี้เป็นระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ทีนี้เรามาดูของปฐมวัยกันดีกว่า ในมาตรฐานการศึกษาของระดับปฐมวัยนะครับ ก็มี สาม มาตรฐานเหมือนกันเลย เป็นเรื่องของคุณภาพของเด็กนะครับ กระบวนการบริหารและการจัดการ แล้วก็การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญเหมือนกันครับ โดยคุณภาพเด็กนะครับ อันนี้จะมีทั้งหมดแค่ สี่ ข้อเองครับ ก็จะมีพัฒนาทางด้านร่างกายแข็งแรงสุขนิสัยครับ พัฒนาทางด้านอารมณ์ สังคมสติปัญญา อ่า สี่ข้อมีร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญานั่นเองครับ ส่วนมาตรฐานที่สองครับ กระบวนการบริหารและการจัดการ อันนี้ทำยังไงก็ได้ครับ จะต้องครอบคลุมพัฒนาการทั้ง สี่ ด้านที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นนั่นเองครับ และมาตรฐานที่สามครับ การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ตรงนี้ครับ เราจะจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลและเต็มศักยภาพนั่นเองครับ และตัวสุดท้ายที่เราควรรู้จักครับ ก็คือมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษนั่นเอง อันนี้ก็มีทั้งหมด สาม ตัวเหมือนกันครับ อันดับแรกมาตรฐานที่หนึ่งเกี่ยวกับคุณภาพของผู้เรียนนะครับ จะถูกแบ่งเป็นสองตัวครับ ก็คือผลการพัฒนาผู้เรียนและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน เราเห็นข้อแตกต่างในมาตรฐานที่หนึ่งของทุกๆระดับแล้วใช่ไหมครับ อันสุดท้ายเนี่ยที่เห็นชัดเจนเลยจะแบ่งออกสองตัวคล้ายๆกับระดับการศึกษาทั่วไปนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะเป็นของศูนย์การศึกษาพิเศษเนี่ยจะเป็นผลการพัฒนาผู้เรียนแล้วก็คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สำหรับผลการพัฒนาผู้เรียนนะครับ ก็จะพูดถึง สอง ข้อครับ มีพัฒนาตามศักยภาพของแต่ละบุคคลครับ แล้วก็ต้องพร้อมสามารถเข้าสู่บริการช่วงเชื่อมต่อได้นั่นเองครับ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนก็ต้องมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด และสุดท้ายก็ต้องมีความภูมิใจในท้องถิ่นความเป็นไทยตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละบุคคลนั่นเองครับ ส่วนมาตรฐานที่สองครับ กระบวนการบริหารและการจัดการจะมีทั้งหมดอยู่ หก ข้อครับ หลักๆก็คล้ายคลึงกันเลยนะครับ ก็จะมีข้อที่หนึ่งครับ มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจนนั่นเอง และมาตรฐานที่สามครับ กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็คล้ายคลึงกันนะครับ ก็จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้อ่าเราจะเห็นว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และก็ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานศูนย์การศึกษาพิเศษจะมีความคล้ายคลึงกันอยู่พอสมควรนะครับ แต่ที่แตกต่างเลยก็คือระดับการศึกษาของขั้นปฐมวัยนั่นเอง และนี่คือทั้งหมดของมาตรฐานการศึกษาครับ วันนี้เราก็คงได้รับความรู้เพียงพอเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวว่าขอบคุณครับ